อ๋อเปิดประตูนี่
อ๋อซบซบสวิตช์ประตูโอเคโอเคเฮ้ยเฮีย
อะไรไฟติดเหรอ
โอ้เชิดอะ
เล่นไงวะเก็บเนี่ย
นั่นน่ะดิได้ไงป่ะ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 
ไหนไหนไหน ก็บอกให้เข้าประตูก่อนแล้วเพื่อเริ่มเล่นเหรอ
maybe
อันนี้ไป
สองคนอ่ะไป
โอ้โห5 4 4 3 2 1
ไปเลย อ่ะอ่ะ
กด E E E เหรอ
อ่ะอี
ไงต่อ
เอา
<laughs> เฮ้ย
<laughs> อะไรกันครับเนี่ย
เกม horror อย่างนั้นเหรอเฮ้ย ทำอะไรวะเนี่ยอ๋อ
เฮอเลย
กดกิ้งกิ้ง พี่กดเองเองกดไหม
กูได้แค่นี้เองเหรอโอ้โหอะไรวะ
อ้าวพนักงานไปไหนหมดอ่ะอู้งานเหรอวะ
เกมไม่หนุกเลย
พนักงาน อู้
The painting is titled
พนักงานอู้งานวะ
พนักงาน
ให้ทัชเหรอ
Hash
เก็บ
เอ่อเก็บกุญแจเก็บมาทำไมไม่รู้
แล้วเก็บด้วยกันด้วย คนละห้องไหม เอ้ยมีห้องเดียวกันห้องเดียวนี่วะ
มีห้องเดียวพี่ เปิดเลย
มันกูได้ยินเสียงแปลก
เอาใจ
ๆ
แซด
โอ้เชี่ย
โอ้โอ้น่ากลัวน่ากลัวเหลือเกินโอ้ซ่อนตู้แล้วไม่อยู่แล้ว
เจ๊หลบได้ด้วยเหรอเนี่ย
<laughs>
เกม เอ้ย
เฮ้ยใครเข้าประตู
พนักงานไปไหนหมดอ่ะเราอยู่ที่ไหนเนี่ย
พ่อพ่อไงสัตว์
โอ้ อะไรวะเนี่ย
โอ้ไม่รู้
เขาบอกเป็นอะไรอะ พิซซ่าปาร์ตี้เหรออ๋อแต่งชุดพิซซ่าปาร์ตี้โอ้ สวัสดีครับไม่มีใครอยู่เลยเหรอไปไหนหมดวะเหมือนได้ยินเสียงแปลกๆคุณหลบก่อนแล้วกัน
เฮ้ย เฮ้ ยแย่งตู้ผมไปเหี้ย หลบเร็วไปอยู่เร็ว
<laughs> ไม่น่ามีอะไรเราคิดไปเองนะฮะ แล้วพิซซ่าปาร์ตี้เพียบเลยเดี๋ยวพี่เปิดเองนะน้อง
เอาเลย
เอ้ยจอยเฮ้ย
เกมผีโง่ๆใครเขากลัวกัน
ไม่มีอะไรเกม Roblox ไม่น่าเกินหรอเป็นเกม กูได้ยินเสียง
ไม่น่ากลัวหรอก
เปิด You need a key อ้าว
เกมผีโง่ๆ
You need a key
เกมผีเหลี่ยมๆ
ต้องหา key อ๋อนี่ไง เฮ้ยเก็บอะไรวะเนี่ย
เอ้ยหลบใต้เตียงกันด้วยไอ้เหี้ย
อะไรวะ
หลบใต้เตียงกันด้วย
จริงไหมเนี่ย
ไข่เลยไหมเปิดเลยไหม ฮะ
อ๋อไฟมันมีจำกัดด้วยมันจะมีห้องไอ้นี่ด้วยนี่หว่าเขา น่าพี่ว่าน่าจะ ต้องใช้
ต้องใช้
เปิด
เฮ้ยเหี้ยใครเคาะประตูไอ้สัตว์นี่ก็เคาะจังเลยเหี้ย
เขาบอก ต้องใช้แสงในการเช็คด้วยเหรอ รูปไวโอลิน
ผมไม่มีอันนี้ไม่มีอันนี้ไม่มีไฟแช็ก ตีไปละ
ไอ้เหี้ยไฟแช็กจะหมดด้วยอยู่ไหนเนี่ย
<laughs> อยู่ในตู้น
สวัสดีครับ
อยู่ในตู้น
อาจารย์โหเดี๋ยวยัง
ยังโอ้โหนี่ก็
เฮ้ย
แหม
มืดจังวะ เฮ้ย
ไปละ
เออชั้นใต้ดินเหรอไม่ใช่ชั้นล่าง อุ้ย เหี้ยมืดจังวะ
เอาใจ แสดมืดจังเลย เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ
อ๋อเปิดประตูนี่
อ๋อซบสวิตช์เปิดประตูโอเคโอเคเฮ้ยเหี้ย
อะไรไฟติดอ่ะ
โอ้เชิดอ่ะ
What อะไรวะ โดนอะไรวะ
วะ เอ้าเอ้ากูแตกเอ้า what the เอ้า
เอ้า คือ โดนอะไรตายวะ
กูแตก ไม่รู้ what the fuck
ฮะ What
เอ้าพี่ตายปะ
ตายดิโดนอะไรอ่ะ
เอ้า ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เอ้าโดนอะไรตายวะเนี่ยชิบหาย
เอ้า เอ้า
เออ
แตก เฮ้ยห้องมันเหมือนเดิมวะพี่หรือมันไม่เหมือนเดิมวะ
มันเปลี่ยนแค่รูปภาพไม่ใช่เหรอวะ
ใช่เหรอเฮ้ยผมว่าไม่นะเหมือนด้านมันเปลี่ยนเอ้าเปลี่ยนบอกว่าไม่เปลี่ยนแล้วมั้ง
ไม่น่าเปลี่ยนหรอก
อ๋อไม่ใช่แล้วพี่ผมว่าเปลี่ยนแล้วแหละจริง
มันมีหลายตู้วะ
ๆนั่นน่ะสิ
เราอยู่ชั้นเอฟแปลว่ามันมีอีกหลายชั้นแน่เลย แล้วก็เราก็สุ่มไปอีกหลายประตูอะไรอย่างเงี้ยเปล่า แล้วทำไมกูไม่เห็นมีของเลยวะไม่ใช่มีอะไร
I don't know ไม่รู้
jump scare โผล่มาให้ผ่ายนะเอ๊ะ
เมื่อกี้อาจำสแกร์พี่แต่ไม่รู้ทำไมว่าผมไม่รู้สึกตกใจเลยไอ้เหี้ยเก็บกาก
เอ๊ะเมื่อกี้ jump scare เหรอวะ
ใช่ ที่แบบมันอยู่ๆมีเหี้ยอะไรมาสักอย่างหนึ่งมาตรงหน้าแล้วขึ้นมากูตายอ่ะ The fuck
ทำไมพี่ไม่เห็นมีหาอะไรเลย
oh shit
ไม่มี พี่หยิบโอ้ยเหี้ยมืดจังวะ
อืมอืม
โคตรมืดเลย
โอ้ตอนมันมาแล้วถึงไม่รู้ตัวว่าแม่ง
พี่ว่าไม่น่าใช่นะเมื่อกี้พี่ก็ได้ยินเสียงแล้วไม่น่ามีของ เลยวะ
Fuck is this
แล้วไฟแช็กกันหมดโคตรไว
อ่านี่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 ทำไปอยู่นี่พี่ หลบละ
ไหนวะ มันมาแล้วมาแล้ว
โอ้ shit อะไรมันผ่านหน้าไปแบบแบบ
โอ้โหมึงมาไวใช่ไหม
ไอ้เหี้ยกูดุ้งเลยสัตว์
เฮ้ยมันยังอยู่มันยังอยู่มันยังอยู่
โอ้ Jesus อ้าวอ้าวกูแตกอ้าวอ๋อยังไม่แตก โดนเฮียอะไรเนี่ยเออเลือดผมลดพี่
เออเลือดพี่ก็ลดว่ะ
What?
หรือว่ามัน แปลว่าไฟมันดับปุ๊บผีมันจะมาหรือเปล่าวะ
อืมไม่แน่ใจพี่แต่ก็มามันมีเสียงอะเสียงอะไรมาก่อน
เออมันเสียงฮอแล้วก็วิ่งผ่านไปแปลว่า
<laughs> ไม่ข้ามเหรออ๋อ
เอ๊ะไอ้นี่เป็นห้องที่เราตายกันนี่หว่า
เอ๊ะ นี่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 สวิช
เราขึ้นไปด้านบนปะ
ใช่พี่
มันวิ่งได้ไหม
มันจะวิ่งได้นะแต่ ผมไม่รู้วิ่งยังไง อะไรจองคนละตู้เลยพี่
หรือมันวิ่งได้แค่นี้วะ โอ้
มีความเป็นไปได้
ห้องที่16ละ โอ้
<laughs> เสียงอะไรไม่รู้หลบไปก่อน
เออ
<laughs>
มาปะวะเฮีย คิดไปเองยังไม่มาแล้ว
ไม่มายังไม่มาคิดเองคิดเองคิดเองเออ
ไฟไม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮีย จะไปเช็คหน่อย
เฮ้ยอะไรอะ
ไอ้เฮียห้องอย่างมืด
โอ้ยมีหลายห้องเลยวะเราไปห้องที่นี่ก่อน เผื่อมีของ เอ้าเฮียเปิดไม่ได้
เอาไปไม่ได้
เฮ้ยอ๋อ
แสดงอ๋อ
ว่าเราต้องเปิดลิ้นชักดูนี่หว่าเราเดินเพลินกันเลยไม่ได้เปิดเช็คเลยนี่ไง เอ๊ะเหมือนมา
เฮ้ย
กูแอบก่อน
เฮ้ยเฮ้ย ตูนอยู่ไหนตูนเฮ้ยเฮียมาจริงวะกูโดนเฮียอะไรวะ
ไหน
what the fuck
อ๋อมันอยู่ ในตู้นานไงมันก็เลยเลือดลดพี่รู้ละที่มันหน้าแดงอ่ะเออใช่
ใช่เหรอ ใช่เหรอโอ้อะกูอยู่บ้างไอ้เฮียอยู่ไม่ได้แล้วไอ้สัตว์ something is stopping you in from hiding what the fuck
มีจดหมายด้วย
เฮ้ยเออไอ้เฮีย ฮะ
อยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยเฮีย what the fuck
เอ็งอยู่ไหนเนี่ย
แล้วกูแตก
อ้าวไม่ตายอ่ะ
กูตายได้นะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
อ้าวทำไมตายอ่ะ
โอ้กูดึงเลย
แล้วมันชุบไม่ได้เหรอ
ไม่ได้พี่ ไอ้เหี้ย
อ้าวโดนอะไรตายวะเนี่ยที่หายละ
ไม่รู้อะตัวเหี้ยอะไรไม่รู้ สู้ๆนะพี่
มันวิ่งผ่านหน้าเหรอ
ไม่อะอยู่ๆมันก็โผล่มาจาก บนประตู
ฮะ
แล้วมันก็ฆ่าผมเลย
เปิดตู้เหรอวะทำไมพี่ไม่เจอวะ
โอ้เหี้ย respawn ใช้30 buck เลยเออ
respawn 30 บาทเหรอ
30 Robux the fuck
อ่ะแล้วมันให้เก็บรูป
อ๋อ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 
ยังไง
your time is revive run out ต้องดันถัดไปถึงจะ revive
เอาไปว่าต้องกูคนเดียวเหรอเนี่ย
Solo Solo Leveling โชคดีพี่ เฮ้ย เฮ้ย
ได้ปะ
เสียง เสียงมันมา
เฮ้ยใครทำอะไรตกเอ็มมายัง
เอ้ยอ้าว
มายัง
ยังพี่
ทำไมกูต้องโซโล่ด้วยเนี่ยกูไม่เข้าใจเลยเนี่ย
มึงกูแตก
เองโดนอะไรฆ่านะ
ตัวอะไรไม่รู้ หน้าต่างโง่ๆ
มันไม่ jump scare ใช่ไหม
jump scare ดิพี่เหลือเหี้ยอะไรล่ะ
<laughs>
ไอ้เหี้ย หน้ากูวูบเลย
เขาบอกแสงครบแล้ว
เฮ้ย
เอ๊ะ
เฮ้ย เฮ้ย
นี่ไง
เอา จีเซ โหไอ้เหี้ยยังมืดเลย
อ๋อ มันวิ่งผ่านไปแบบ The Flash เลยนี่หว่า โอเคแปลว่าพี่ได้ยินเสียงปุ๊บเราก็ต้องรีบแอบ นะ
I don't know
แล้วให้กูทำอะไรเนี่ยไอ้เครื่องพิมพ์ ยังไม่เกิดอีกเหรอ
มันเกิดไปได้พี่มันต้องรอบถัดไป
ถัดไปตอนไหนวะ
คือก็คือตายแล้วตายเลยอ่ะ
เอาแล้วเราจะเกิดตอนไหนคือถ้าคือพี่ต้อง
ก็คือถ้าพี่ตายอ่ะผมก็ไปเกิดพร้อมพี่อ่ะนั่นแหละ
ตายใช่ไหม อ๋อแปลว่าเรามีจุด save มันก็เมื่อกี้แปลว่าเครื่องพิมพ์จุด save ใช่ไหม งั้นกูไหน
ไม่อ่ะมันก็คือเริ่มใหม่อ่ะเริ่มใหม่ก็คือแบบไปเริ่มใหม่เลยอ่ะ
เอ้า
เออ
ไอ้25ประตูนี่คือเชี่ยอะไรเนี่ยไป แปลว่าถ้าเกิดอยู่ตู้นานๆก็มีสิทธิ์ตายได้โอเครู้เรื่องละ
ใช่ไอ้เฮียผีตู้ไอ้สัตว์ ผีตู้งับตูด
เก็บตังค์ครับเก็บตังค์นี่ไงมันสามารถชาร์จแบต
เฮ้ย
ใครมันเคาะไว้เชี่ยนี่
เนอใช่ไหมใครมันเคาะประตูวะคอโพงอ่ะ
โอ้ย โอ้
เฮ้ยกูแจ
แปลว่าเรา อาจจะเป็นกุญแจหรือเปล่าวะนี่มีเมเน็ตด้วย
ไอ้เหี้ยทำไมพี่มีไฟแช็กทำไมผมไม่มีไฟแช็กวะ
มันเก็บได้คนเดียวปะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไอฮิตะคี ไอนี่ตะคี ปุ้มว่ะ
อืม
อ้าวยังไง
เนี่ยยัง ใจเย็น
มีอะไรกระโดดมากระจกไหม
ไม่รู้พี่
เกิดยัง
เกิดอะไรแล้วผมก็มองอยู่พี่จะตายก่อน
วิธีไม่โดน jump scare คือเราต้องหันหลังให้ผี
เออ
แบบเมื่อกี้
หลักการไหนกันนี่
แบบตาแรกเมื่อกี้กูไม่รู้แล้วกูตายได้ไงเนี่ยอันนี้คือว่าอันนี้คือ save เว้ย
ใช่เหรอ
ใช่ เนี่ยมันเหมือนเป็น save เลย
อ่ะถ้า save ผมตายผมก็ต้องแบบเกิดที่ save ได้ดิ
เป็นไปได้แบบว่าคือพี่ต้องตาย
ใช่เออไม่ใช่มั้ง กี่โม
เฮ้ย <laughs>
เนี่ย ผมได้ยินนะพี่แต่ผมแค่ไม่บอก
พี่ได้ยินแหละ respawn ได้ไหมเนี่ยกูต้อง respawn ได้ไหมเนี่ย
รีได้ไหนนะพี่เนี่ยผมกดรีไว้แล้วเนี่ย
เรียกไว้มัน
กดไม่ได้
รีขึ้นมารอบถัดไปเหมือนเดิมอ่ะ
ใช่ your time will revive run out ก็คือรอบถัดไปอะถ้าพี่ตายก็ผมก็ไปเกิดอยู่กับพี่อะแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวพี่ตายเดี๋ยวพี่ตายเดี๋ยวพี่ไปสักไกลๆสักนิดนึงแล้วกันเผื่อมัน spawn ให้
ฉี่ใบ
กูได้ยินเสียงใครมันเฮ้ยข้างหูกูวะ ใครเดินบนหัวกูวะ
What the fuck
แล้วผีมันมาสุ่มแล้วสุ่มมาด้วยนะ เนี่ยมันคือที่ save เว้ย ถ้าเกิด
ไอ้เหี้ย
พี่ว่าน่าใช่
เขาตกแต่งเปล่า
แล้วจะให้ขึ้น E ทำแปะอะไรวะเนี่ย ทางไปต่อหมดแล้วเหรอวะ ฮะหมดแล้วเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
มันกำลังมาสินะ
I don't know เป็นไงมีอะไรขึ้นไหม
เนี่ยขึ้นหัวใจกระตุกเนี่ย
เออแสดงว่าลบนานไม่ได้
นี่ไงเดี๋ยวกูวิธีการตายแบบง่ายๆ
ซ่อนตู้ให้ตู้หนีบตาย
กูได้ยินเสียงเหมือนใครแว้นมอไซค์เมื่อกี้
คิดไปเอง เย้ย เย็ดเมียม
<laughs> ฮัลโหลกูอยากตายไม่รอบที่กูอยากตายไม่มาวะ
ฉี่ใบ
อ่ะเดี๋ยวพี่ตายให้ แล้วก็ไปเล่นด้วยกันใหม่ <laughs> แต่เรารู้แหละมัน
เบอร์
น่าจะเป็นจุด save เว้ยจงตายซะ ถ้าเจ้าไม่อยากออกจากตู้ นี่ไงตายแบบเร็วๆ
อ้าวตายแล้วเหรอ
คุณตายเพราะคุณหลบในตู้
ตายเพราะหลบในตู้ไอ้เหี้ยเป็นการตายที่แม่งปัญญาอ่อนยิบหายเลยสัส
เฮ้ยเฮียกูตายยังมีคนเคาะประตูอีก